การเดินทางไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อนที่ต่างจังหวัดนี่ เป็นอะไรที่สนุกสนานเสมอเลยนะครับ แต่บางครั้งการหาที่พักในคืนก่อนวันงาน อาจจะนำเราไปสู่ประสบการณ์ที่ไม่ได้คาดคิด โดยเฉพาะเมื่อที่พักนั้นมีเรื่องราวบางอย่างซ่อนอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่จ๊ะ เรียกคิวก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับคุณคิว เห็นว่าไปงานแต่งเพื่อนมาเหรอครับ แล้วไปเจออะไรมาครับเนี่ย
ใช่ค่ะพี่ เรื่องมันเกิดเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วค่ะ คิวกับเพื่อนอีก สาม คนรวมเป็น สี่ คน ขับรถจากกรุงเทพจะไปงานแต่งเพื่อนที่ต่างจังหวัดติดทะเลค่ะ เราไปกันวันธรรมดา ก็เลยต้องลางานกันไป กะว่าเลิกงานสี่โมงเย็นก็ขับรถไปเลย ถึงนู่นก็น่าจะทุ่มกว่าๆ พอไปถึงที่นั่นก็มืดแล้วค่ะ เราก็เลยตกลงกันว่าจะหาที่พักก่อนดีกว่า เพราะทำงานมาทั้งวันเหนื่อยๆ ไม่อยากรบกวนบ้านเจ้าภาพ แต่ปัญหาคือมันเป็นช่วง low season กลางสัปดาห์ ที่พักรีสอร์ทส่วนใหญ่จะปิดกันหมดเลยค่ะ เราก็ขับรถวนหาไปเรื่อยๆ จนไปเจอร้านขายของชำ ก็เลยแวะลงไปถาม ป้าคนขายก็บอกว่าให้ขับรถเลียบหาดไปเรื่อยๆ จะเห็นไฟสีส้มๆอยู่ซ้ายมือ ลองไปถามดูว่าเขาเปิดหรือเปล่า เราก็ขับไปตามที่ป้าบอกค่ะ เราก็เจอจริงๆ เป็นที่พักที่ดูดีมาก ติดทะเลเลย แต่บรรยากาศมันเงียบผิดปกติ เราก็เลยจอดรถแล้วลงไปติดต่อที่ front
ครับ
ที่ front เราเจอเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนั่งอยู่ค่ะ เหมือนเป็นพนักงาน เขาก็บอกว่าพักได้พี่ แล้วก็แนะนำบ้านพักเป็นหลังให้เลย บอกว่ามีห้องรับแขก มีสองห้องนอน ติดทะเลเลยนะ คืนละ แปดร้อย บาท พวกคิวก็ตาโตเลยค่ะ ถูกมาก กำลังจะจ่ายเงิน แต่น้องคนนั้นบอกว่า ไม่ต้องพี่ พี่เข้าไปพักเลย พรุ่งนี้เช็คเอาท์ค่อยมาจ่ายทีเดียว เราก็โอเค แล้วก็ถามเขาว่าแถวเนี้ยมีอะไรกินบ้าง น้องเขาก็บอกว่าไม่มีแล้ว แต่ถ้าพรุ่งนี้เช้าจะกินอะไรให้สั่งไว้เลย เดี๋ยวเขาไปซื้อมาให้ เราก็สั่งสั่งกันไป เขาก็ไม่เก็บเงินอีก บอกว่าค่อยจ่ายพรุ่งนี้ทีเดียว เราก็เลยพากันไปที่บ้านพักหลังนั้นค่ะ
ข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
ข้างในสวยเลยค่ะพี่ ตกแต่งดีมาก เราก็เลยแบ่งกันนอนห้องละสองคน คืนนั้นห้องของคิวกับเพื่อนอีกคนหลับสบายมากไม่เจออะไรเลยค่ะ แต่ใกล้ๆเช้า เพื่อนอีกสองคนจากอีกห้องหนึ่งก็เปิดประตูพรวดพราดเข้ามาในห้องคิวเลยค่ะ หน้าตาตื่นมากๆ เขาก็มาเล่าให้ฟังค่ะ ว่าตอนที่กำลังหลับๆอยู่ คนแรกสะดุ้งตื่น พอรู้สึกเหมือนมีมือมาลูบที่หน้า พอลืมตาขึ้นมา ก็เห็นเป็นมือที่ยื่นออกมาจากกำแพงห้อง ส่วนอีกคนนึงสะดุ้งตื่น พอได้ยินเสียงกระซิบข้างหู พอลืมตาก็เห็นผู้หญิงคนนึงนั่งเอาคางเกยขอบเตียง แล้วก็พูดว่า หลับสบายไหม สบายไหม พอทั้งสองคนเห็นพร้อมกัน ก็เลยรีบลุกขึ้นมา ทุกอย่างก็หายไปหมด แล้วก็วิ่งมาห้องคิวเนี่ยแหละค่ะ
โห เจอพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะพี่ สุดท้ายเราสี่คนก็เลยตัดสินใจว่าไม่อยู่ในห้องนอนแล้ว ก็เลยพากันออกมาที่ห้องรับแขกค่ะ กะว่าจะนั่งคุยกันไปจนเช้า เพื่อนบางคนก็หาเครื่องดื่มมากินแก้กลัว แล้วก็มีคนหนึ่งหยิบรีโมททีวีเก่าๆขึ้นมาเปิดดูแก้เซ็ง เขาก็กดเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเคเบิลท้องถิ่น ขายของขายยา จนกระทั่งไปหยุดที่ช่องช่องหนึ่ง ภาพที่ฉายในทีวี มันไม่ใช่ละครปกติค่ะพี่ มันเป็นภาพเหมือนกล้องวงจรปิดในห้องห้องหนึ่ง ในทีวีมีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งเดินเข้ามาในห้อง แล้วก็ทะเลาะกันรุนแรงมาก ผู้ชายผลักผู้หญิงไปชนตู้เย็น ผู้หญิงคว้านมีดที่อยู่หลังตู้เย็นออกมา แล้วก็วิ่งเข้าไปแทงผู้ชาย ผู้ชายก็ดึงมีดออกจากอกตัวเอง แล้วก็แทงสวนผู้หญิงกลับไป แล้วทั้งคู่ก็ล้มลงขาดใจตายในห้องนั้นเลยค่ะ คือตายกันทั้งคู่เลยค่ะ
แล้วมันแปลกยังไงครับ
ตอนที่ดูอยู่ พวกเราทั้งสี่คนก็เริ่มมองหน้ากัน เพราะว่าห้องที่เห็นในทีวี ทั้งการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ ประตูหน้าต่าง มันคือห้องพักที่พวกเราเพิ่งหนีออกมาเมื่อกี้นี้เลยค่ะพี่จ๊ะ มันคือห้องเดียวกันเป๊ะเลย พอทีวีดับวูบลง พวกเราก็พูดออกมาพร้อมกันเลยว่า นี่มันห้องนี้นี่
เฮ้ย ละครที่ดูคือเหตุการณ์ที่เกิดในห้องนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะพี่ ตอนนั้นเรากลัวกันมาก รีบเปิดประตูออกจากบ้านพักหลังนั้นทันที แต่ภาพที่เห็นข้างนอกมันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ จากที่พักสวยงามติดทะเล กลายเป็นป่ารกร้าง ต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมด ทะเลหายไปแล้วค่ะ เราสี่คนก็รีบพากันเดินกลับไปที่ฟรอนต์เพื่อจะไปหาน้องพนักงานคนนั้น แต่พอไปถึง ฟรอนต์ก็ปิดไฟมืดสนิทเลย ไม่มีใครอยู่เลยค่ะ เรายืนเคว้งคว้างกันอยู่ข้างๆรถไม่รู้จะทำยังไง จนกระทั่งมีรถของเจ้าหน้าที่อสขับผ่านมาเจอค่ะ
แล้วเขาว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็ลงมาถามว่า เรามาทำอะไรกันดึกๆดื่นๆ เราก็เล่าให้เขาฟังว่าเรามาพักที่นี่ เจ้าหน้าที่ก็มองหน้ากัน แล้วก็บอกว่า พักได้ยังไง ที่นี่มันปิดร้างมาเป็นปีแล้ว เราก็เถียงว่าไม่จริง มีน้องวัยรุ่นคนหนึ่งเป็นคนเปิดห้องให้ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็เลยเดินไปหยิบแฟ้มที่รถมาเปิดให้ดู เป็นรูปของน้องวัยรุ่นคนนั้นเลยค่ะ พร้อมกับข้อความเขียนว่า เสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาด สุดท้าย เจ้าหน้าที่ก็เลยโทรไปหาเจ้าของรีสอร์ทตัวจริงมาคุยกัน เจ้าของก็ยืนยันว่ารีสอร์ทปิดช่วงวันธรรมดาจริง ๆ แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้ไม่นาน มีสามีภรรยาคู่หนึ่งมาเช่าบ้านพักหลังที่พวกคิวพัก แล้วก็ทะเลาะกันจนฆ่ากันตายในห้องนั้นทั้งคู่ ซึ่งมันก็คือเรื่องเดียวกับที่เราเห็นในทีวีเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับคุณคิว เรื่องทั้งหมดมันดูเหมือนการจัดฉากนะครับ ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นที่เสียไปแล้ว มาเปิดห้องให้ จนถึงการฉายละครเหตุการณ์จริงให้ดู เหมือนมีใครบางคน อยากจะให้พวกคุณรับรู้เรื่องราวทั้งหมดเลยนะครับ
คิวก็เคยคิดแบบนั้นค่ะ แต่ความจริงมันน่ากลัวกว่านั้น หลังจากที่วันที่เราหนีออกมา เพื่อนคนที่เห็นผู้หญิงมานั่งเกยขอบเตียง เขาก็ล้มป่วยหนัก พอไปหาหมอ หมอก็บอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร จนต้องไปพึ่งทางไสยศาสตร์ พระท่านทักว่า โดนของมา เขาส่งของต่อมาให้ ตอนนั้นคิวถึงได้เข้าใจว่า ละครเรื่องจริงผ่านจอที่เราได้ดูในคืนนั้น มันไม่ใช่แค่การฉายภาพเหตุการณ์ซ้ำ แต่มันคือการส่งต่อ วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นที่ถูกฆ่า เขาไม่ได้ต้องการแค่ให้เรารับรู้ แต่เขาต้องการหาตัวตายตัวแทน เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากห้องนั้น แล้วเพื่อนของคิวคือคนโชคร้ายในคืนนั้นค่ะ
นี่มัน
นี่มันเป็นการซ้อนแผนที่น่ากลัวมากครับ การหลอกล่อให้เข้ามา สร้างสถานการณ์ให้หวาดกลัว แล้วก็ใช้สื่ออย่างโทรทัศน์นะครับ เป็นเครื่องมือในการส่งต่อคำสาป เรื่องราวของคุณคิว เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยนะครับว่า ที่พักราคาถูกที่ดูดีเกินจริง อาจจะมีราคาที่ต้องจ่าย มากกว่าเงินที่เราเห็น ขอบคุณคุณคิวมากครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ สำหรับคืนนี้ชุมทางหลอน สวัสดีครับ